ผญาพามม่วน ชุดที่ 34 สบายดีมีความสุขครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน และก็สวัสดีท่านที่ฮักในผญาภาษาอีสานทุกท่านทุกคน ก็กลับมาพบมาพ้อกับผมมหาช่ออีกคือเก่า กับผญาพามม่วน ซึ่งในคลิปนี้ก็เป็นผญาพามม่วนชุดที่ 34 กับผมมหาช่อก็ขอขอบบุญขอบคุณท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังรับชมมาโดยตลอด หากแม่นว่าชื่นชอบหรือว่าถึกเอิกถึกใจในผญาพามม่วนคลิปนี้ ก็อย่าลืมเด้อพ่อแม่พี่น้อง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผมมหาช่อแน่กับผมมหาช่อก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ครับผม เอาละมาพบมาพ้อกันใหม่ๆกับบ่เว้าหยังหลายยายห่างสินำพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านเข้ามาสู่ผญาพามม่วนกันเลยครับ ผญาพามม่วนบทที่หนึ่งผญาเพิ่นว่า ขั้นว่าหักผัวนี่ให้มีใจเผื่อแพ้ หักผัวให้หักพี่น้องลุงป้าแม่ผัว ผญาในบ่นี้เพิ่นก็เว้าถึงว่า ชีวิตคู่ผัวตัวเมียนี่เนาะเฒ่าแก่พ่อแม่โบราณเพิ่นก็สอนลูกสอนหลานในการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนต่อผัวต่อสามีไว้ว่า ขั้นแม่นว่าหักผัวแล้วก็บ่แม่นหักแต่ผัว ก็ให้หักเลยไปฮอดพูนฮอดพ่อผัวแม่ผัวลุงป้าน้าอาพี่น้องทั้งผัวนำ จังสิถึกจังสิแม่น ไผคันเฮ็ดได้กินอยู่นั่งนอนกะสิสบายหายห่วงเพราะว่านั่งอยู่ในท่ามกลางความหักของพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรทางผัว สุภาพสตรีภรรยาท่านใดบ่ท่านได้เคยเฮ็ดบ่ท่านได้เคยกระทำกะเฮ็ดสาทำสารับรองว่าผลดีสิตามมาแน่นอนมหาชอบฟันธงครับ แล้วก็ผมมหาชอบกะมีของมาฝากท่านสุภาพสตรีที่มีชื่อว่าเป็นภรรยาทุกคน เรื่องหน้าที่ของภรรยาต่อสามีนั่นเพิ่นบอกว่าประการที่หนึ่ง ให้จัดการงานบ้าน จัดการบ้านจัดการอาหารเสื้อผ้าหน้าแพรให้เป็นที่ดีเป็นที่เรียบร้อย ประการที่สอง ต้องสงเคราะห์ญาติฝ่ายสามีก็คือการเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่เว้าจาไพเราะอ่อนหวานให้ความซอยเหลือที่ถูกต้องและก็ที่ทำได้เฮ็ดได้ ประการที่ 3 หน้าที่ของภรรยาก็คือบ่นอกใจสามี ภรรยาต้องมีความซื่อสัตย์จริงใจโกงไปโกงมาบ่มีกิ๊กบ่มีกักบ่มีสู้มาสอดมาแทรกตรงกลางระหว่างความหักของสามีภรรยา ประการที่ 4 ก็รักษาทรัพย์ให้ดี สามีหามาได้มอบความเป็นใหญ่ให้ดูแลก็ให้เฮ็ดให้เป็นเก็บให้เป็นอันนี้อย่าไปใส่ใจฟุ่มเฟือยแม่บ้านต้องรักษาทรัพย์ให้ดีนะครับ ประการที่ 5 ขยันทำงาน บ่เอาแต่กินกินละนอนก่อนละนิ่นหรือว่าเล่นว่าเที่ยวเล่นการพนันจังสี่บ่แม่นล่ะครับอันนี้ก็คือหน้าที่ของภรรยาเนาะมี5อย่าง5ประการ 1. จัดการงานในบ้านให้เรียบร้อย 2. สงเคราะห์ญาติฝ่ายสามี 3. บ่นอกใจสามี 4. รักษาทรัพย์ให้ดีและก็5ขยันขันแข็งในการทำงานครับพี่น้อง อันนี้ผญาเพิ่นก็จังเว้าไว้ว่า คันว่าฮักผัวนี่ให้มีใจเผื่อแผ่ ฮักผัวให้ฮักพี่น้องลุงป้าแม่ผัว ผญาพามม่วนบทต่อไปผญาเพิ่นว่า คันว่ามีความหูเต็มพุ่งเพียงปากกะตามถอน สอนโตเองบ่ได้ไผสิย่องว่าดี ผญาในบทนี้ ก็เข้ากันพอดีกับสำนวนคำพังเพยไทยที่ว่า ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ส่วนใหญ่คำเว้านี่ก็มีผลสำหรับผู้ที่มีความหูแตกฉานเฉพาะในตำราหรือว่าเฉพาะในทฤษฎี แต่การนำเอาความหูมาใส่มาปฏิบัติมาประยุกต์ในชีวิตนั้นแท้จริงแล้วเฮ็ดบ่ได้ เป็นว่าล่มเหลว ในสังคมไทยเฮาก็มีให้เห็นกันอยู่ดาดดื่นถมเถพวกเก่งแต่ปาก กับผมกะบ่อยากขอเว้าหยังบ่อยากเว้ามากปากหลายเดี๋ยวมันสิกลายเป็นเข้าตัวเจ้าของเนาะ หลายท่านหลายคนเพิ่นก็ได้ฮู้ได้เฮียนมาหลายสาขาวิชาปริญญาหลายใบ อวดกันแข่งกัน แต่ว่าวิถีการทำงานนั่นกลับบ่ได้เจริญรุดหน้าไปตามปริญญาหลายใบที่เอามาคุยมาอวดมาอ้างเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ค่านิยมนิยายในสังคมไทยอีกส่วนหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันอีกมุมหนึ่ง ลุงป้าอาวอาปู่ย่าตายายที่เพิ่นได้ชื่อว่าเป็นภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาชาวบ้านหรือว่าภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้านอะไรก็แล้วแต่ที่เพิ่นเอิ้นมาในลักษณะแนวนี้ อันนี้ที่นี่ของแท้ของจริงความหู้เพิ่นน่ะบ่ได้อยู่ที่ปริญญาบัตรแต่เกิดจากมรดกตกทอดทางภูมิปัญญาหรือว่าเกิดจากประสบการณ์ชีวิตตรงของเพิ่น อยู่ในหมู่บ้านท้องถิ่นแต่ละพวกแต่ละคนอย่างเช่นพวกนักนิสิตนักศึกษา มหาวิทยาลัยต่างๆก็ออกไปศึกษาเบิ่งงานเพิ่นหรือว่าไปเฮียนหู้นำเพิ่นนำปริญญามามอบให้เพิ่น อันนี้จังแม่นของแท้มีความหู้แท้สอนผู้อื่นได้สอนตัวเองก็ได้ อันนี้ผญาเพิ่นจังว่า คันว่ามีความหู้เต็มพุ่งเพียงปากก็ตามถอน สอนตัวเองบ่ได้ไผสิย่องว่าดีครับผม ผญาพามวลบทต่อไปผญาเพิ่นว่า ค่ำคาล้น คัดขอดเป็นแหวน สีแดงสุกกะพอมีหัวแก้ว คือคนหูวิชาดีหลายอย่าง กิริยาซอยอยู่สู้ขึ้นจังหุงเฮือง ผญาในบนนี้เพิ่นก็เว้าถึงว่าทองคำเป็นแร่ธาตุที่มีคุณค่าแทนเงินหรือว่าการันตีเงิน เพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นทองรูปพรรณเป็นเครื่องประดับที่มีค่าต่างๆมากมายและก็เพื่อเป็นการเพิ่มค่าเพิ่มความสวยงามขึ้นมาอีกก็มีของมาเติมมาเสริมอย่างเช่นแหวนทองคำฝังเพชรฝังพลอยก็เป็นการเพิ่มคุณค่าให้มีราคาขึ้นมาอีก ก็เปรียบเปยมาทั้งคนเฮา ก็มีคุณค่าความเป็นคนในตัวอยู่แล้ว บัดนี้เฮาก็มาเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเฮาขึ้นมาอีกโดยการศึกษาหาความรู้มีวิชาน่ากิน การเฮียนแห่งเฮียนหลายแห่งมีความหูหลายเฮียนสูงก็มีความหูสูงเป็นคนดีมีค่าคนนับหน้าถือตาและก็ถ้าการศึกษาดีแล้วสูงแล้ว คันมีนิสัยใจข้อดีมีกิริยามารยาทงามมารยาทดีก็สิมีคุณค่าความสำคัญ มีคนหักมีคนหอมในสังคมไผๆก็ต้องการเข้ามาอยู่ร่วม ความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตก็สิติดตามมา คือเพิ่นเว้าไว้น่ะเนาะแหวนทอง สิมีความงามก็เพราะว่ามีหัวเพชรหัวพลอย หรือว่าผู้คนที่มีความหูสิมีความเจริญรุ่งเรืองก็ย้อนว่ามีกิริยามารยาทดีนั่นเอง อันนี้ผญาเพิ่นจังว่า คำคาล้นคัดขอดเป็นแหวน สีแดงสุกก็พอมีหัวแก้ว คือคนหูวิชาดีหลายอย่าง กิริยาซอยอยู่สู้ขึ้นจังหุงเฮืองครับพี่น้อง ผญาบทต่อไปผญาเพิ่นว่า เฮือนใดยามกินข้าวผ้าเดียวเป็นหมู่ ความคำหักยังซอยตุ่มกันไว้หมื่นอสง เว้าถึงความสมัครสมานสามัคคีในครอบครัวเนาะเฮ็ดหยังก็ต้องพร้อมเพรียงกันจังสิเฮ็ดให้ครอบครัวอยู่ดีมีความสุขความเจริญตลอดไป ผญาเพิ่นก็เว้าถึงความหักความสามัคคีของคนในครอบครัว ความหักความผูกพันสามัคคีกัน คันยังสามารถนั่งกินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมถ้วยกินกล้วยห่วมหวีนำกันได้ ก็แสดงว่าความหักความสามัคคียังดียังมีอยู่และถ้าหากว่าทุกคนยังหักกันแพงกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครอบครัวนั่นก็สิมีแต่ความสุขความเจริญหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมไปเมื่อหน้า คือจังนิทานพ่อสอนลูกที่เคยอ่านเคยเฮียนในตอนเป็นนักเรียนชั้นประถม ครอบครัวหนึ่งเพิ่นมีลูกเต้าหลายคนแต่ว่าลูกเต้าก็มีแต่ทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดเวลา พ่อก็เลยบอกให้ลูกไปหากิ่งไผ่มาคนละอัน แล้วก็ได้มาแล้วก็ยื่นให้ลูกหักทีละคนคนละอัน ลูกแต่ละคนก็หักได้ ที่นี่พ่อเพิ่นก็ได้เอากิ่งไผ่แต่ละกิ่งนั่นมามัดโฮมกันเข้าเป็นมัดเดียวแล้วก็ยื่นให้ลูกหักทีละคน ก็ปรากฏว่าลูกแต่ละคนบ่สามารถหักได้ อันนี้พ่อเพิ่นก็เลยสอนว่า เรื่องความสามัคคีนั่น โฮมกันเฮาอยู่แยกหมู่เฮาตาย คันประเทศชาติบ้านเมืองเฮาก็คือกันแบบเดียวกันเป๊ะเลย เพียงแต่ว่าประเทศชาติกับครอบครัวมันเป็นส่วนต่างห่างกันน้อยใหญ่เนาะอันนี้พี่น้องก็คิดเอาฟังเอาผญาเพิ่นจังบอกว่า เฮือนใดยามกินข้าวผ้าเดียวเป็นหมูความคำหักยังซอยตุ่ม กันไว้หมื่นอสงครับพี่น้อง ผญาพามวนบทต่อไปผญาเพิ่นว่า คันได้กินตอนซีนอย่าลืมแห่งคุณหมา โจรบ่มาซ่อมหลักก็เพราะหมามานอนเฝ้า ผญาในบทนี้เพิ่นก็เว้าเปรียบเทียบให้ฮู้สึกสำนึกของบุญคุณของผู้มีพระคุณแก่เฮา ในชีวิตของคนคนหนึ่งที่เกิดมานี่เฮาก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องในชีวิตเฮานี่หลายท่านหลายคนเริ่มตั้งแต่พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเป็นเบื้องต้นจากนั้นก็ปู่ย่าตายายพี่น้องลุงป้าน้าอา รวมทั้งหลายนี่ก็เป็นญาติที่เกี่ยวข้องกับสายโลหิต ที่นี่ก็พ่อออกจากแวดวงญาติพี่น้องก็ออกมาเป็นครูบาอาจารย์ หรือผู้ที่เพิ่นให้ความรู้แก่เฮา อันได้แก่ครูบาอาจารย์ในสถานศึกษา เริ่มจากโรงเรียนวิทยาลัยมหาวิทยาลัย เฮาก็ควรกราบไหว้เพิ่น หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ที่เพิ่นบ่ได้อยู่ในสถานศึกษา แต่ว่าเพิ่นให้ความรู้เฮาโดยการอบรมเฮาเป็นเรื่องๆเป็นอย่างๆไป อันนี้เฮาก็ควรกราบไหว้เพิ่นคือกัน ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเฮาต่อมาก็คือท่านผู้มีพระคุณหรือมีอุปการะคุณแก่เฮา อาจสิเป็นผู้ที่ให้ที่พักพิงแก่เฮาตอนที่เฮาไปเฮียนไปทำงาน หรือให้ความอุดหนุนจุนเจือซอยเหลือต่างๆแก่เฮา ซึ่งในชีวิตของแต่ละคนก็อาจสิได้มาบ่เท่ากัน เฮาก็ควรสิกราบไหว้บูชาเพิ่น ในบรรดาท่านต่างๆเหล่านี้ เฮาอย่าได้ลืมบุญลืมคุณเพิ่น เพราะถ้าบ่มีเพิ่นทั้งหลายเหล่านี้ โตเฮาอาจสิบ่ได้มาถึงทุกมื้อทุกวันนี้ อาจสิบ่ได้เป็นอย่างทุกมื้อทุกวันนี้ก็ได้ ถ้าหากว่าช่วงใดโอกาสใดที่เฮามีโอกาส ก็พยายามหาเวลาไปกราบไหว้ไปเยี่ยมไปยามถามข่าวเพิ่นแหน่ เอาข้าวของเงินทองของฝากของต้อนติดมือไปฝากไปต้อนเพิ่นแหน่ บ่จำเป็นต้องเป็นของดีมีคุณค่าราคาสูง แต่ขอให้เป็นของที่เหมาะสมกับวัยเพิ่น เหมาะสมกับฐานานุภาพของเพิ่น ก็อย่างประโยคคำเว้าที่ว่า ถึงจะน้อยค่าแต่ก็มากด้วยน้ำใจ ความกตัญญูฮู้คุณกตเวทีตอบแทนคุณ สาธุชนคนดีก็ควรที่สิมีไว้ในกมลสันดานของเฮาทุกท่านทุกคน แล้วชีวิตของเฮาก็สิมีแต่ความสุขความเจริญวัฒนาถาวรยิ่งๆขึ้นไป การแสดงความกตัญญูฮู้คุณต่อท่านต่างๆเหล่านี้ เฒ่าแก่พ่อแม่โบราณเพิ่นสอนลูกสอนหลานไว้ให้นำไปลองปฏิบัติ ก็คือการกราบระลึกนึกถึงพระคุณของเพิ่น กราบด้วยใจระลึกนึกถึงคุณเพิ่นด้วยใจ ดังต่อไปนี้ครับ คือทุกคืนก่อนนอนก็ให้กราบครั้งที่หนึ่งเพื่อระลึกถึงพระพุทธคุณ หรือว่าคุณของพระพุทธเจ้า กราบสองก็ให้ระลึกนึกถึงคุณพระธรรม กราบสามก็ให้ระลึกนึกถึงคุณของพระอริยสงฆ์ กราบสี่ ก็ให้ระลึกนึกถึงคุณของพ่อแม่ กราบห้า รำลึกนึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ผู้ให้ความรู้ กาบหก ก็ให้ลำลึกนึกถึงท่านที่มีพระคุณต่อเฮาท่าน กาบที่เจ็ด ก็ให้ระลึกถึงเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าซองเทวดาที่ปกปักรักษาโตเฮา ลองเบิ่งนะครับพี่น้อง ความดีความมีมงคลก็สิเกิดแก่โตเฮาทุกท่านที่ปฏิบัติ อันนี้ผญาเพิ่นจังบอกไว้ว่า ขั้นได้กินตอนซีนอย่าลืมแห่งคุณหมา โจรบ่มาซ่อมหลักกะเพาะหมานอนเฝ้าครับพี่น้อง เอาละครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ผญาพามม่วนที่กระผมมหาช่อนำมาเสนอในมือนี้กะเวลาเมิดเวลา กระผมมหาช่อกสิขอนำผญาพามม่วนอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักไปเพียงเท่านี้ก่อน ก็อย่าลืมเด้อถ้าหากเป็นว่าพ่อแม่พี่น้องถึกเอิกถึกใจในผญาบทนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผมมหาช่อแน่ กับผมมหาช่อก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ณที่นี้ครับ พบพ้อกันใหม่ในโอกาสต่อไปคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้กับผมมหาช่อก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีมีความสุขทุกทุกท่านครับผม